เจ้าของบ้านใจดีตามหาหนุ่มขี่จักรยานยนต์ชนรูปปั้นเสือพัง ไม่เอาความแค่อยากคืนกุญแจ
ไม่ใช่วิน ไม่ใช่วิน เนี่ยมาแล้วมาทางโน้น เมา
เมื่อวันที่ 9 กรกฎาคม 2568 กลายเป็นคลิปที่ถูกพูดถึงเป็นอย่างมากในโลกออนไลน์ หลังจากผู้ใช้ TikTok รายหนึ่งได้โพสต์คลิปวิดีโอตามหาชายคนหนึ่งที่ประสบเหตุรถจักรยานยนต์พุ่งชนรูปปั้นเสือหน้าบ้านของเธอ โดยที่เจ้าของบ้านยืนยันว่าจะไม่เอาเรื่อง แต่ขอให้ชายคนดังกล่าวกลับมารับกุญแจจักรยานยนต์คืนด้วย คลิปวิดีโอเผยให้เห็นชายคนหนึ่งที่กำลังขับรถจักรยานยนต์มาตามถนนตามปกติ แต่อยู่ๆก็ทิ้งตัวลงข้างทาง ขณะที่รถจักรยานยนต์ยังคงแล่นต่อไปด้วยความเร็ว และชนเข้ากับรูปปั้นที่ตั้งอยู่หน้าบ้านหลังหนึ่งอย่างจัง แรงชนทำให้รถจักรยานยนต์ได้รับความเสียหายอย่างหนักบริเวณหน้าจนแทบไม่เหลือสภาพเดิม ส่วนรูปปั้นเสือหน้าบ้านได้รับความเสียหายเล็กน้อย จากนั้นชายคนดังกล่าวได้ลุกขึ้นเดินมายังรถจักรยานยนต์ที่ชนรูปปั้น และพยายามจะขยับรถออก แต่เนื่องจากรถพังจนเสียหายหนักทำให้ไม่สามารถขับต่อได้ ไม่นานก็มีวินมอเตอร์ไซค์เข้ามาจอดพูดคุยด้วย ก่อนที่เจ้าของรถจะจากไปโดยทิ้งรถไว้ เจ้าของคลิปและเจ้าของบ้านได้โพสต์ข้อความระบุว่าช่วยตามหาคนในคลิปให้หน่อยค่ะ เจ้าของบ้านไม่เอาเรื่อง แต่ให้กลับมาเอากุญแจมอเตอร์ไซค์หน่อยจ้า